สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ตอนนี้เป็นเวลากลางวันเนาะเพื่อน ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วเพื่อนเรากลับมาจาก ซื้อปุ๋ยในเมืองเนาะเพื่อนตอนนี้ ยกปุ๋ยลง มาวางไว้ในร่มเนาะเพื่อนเสร็จแล้วเนาะเพื่อน ประมาณ11ถุงเนาะเพื่อนซื้อมา ปุ๋ยก็แพงนิดหนึ่งเนาะเพื่อนเราซื้อแบบธรรมดาเนาะเพื่อนไม่ได้ซื้อแพงมากเพราะว่า ต้องใส่หลายรอบเลยต้องซื้อ ถูกนิดหนึ่งเนาะไม่ต้องซื้อราคาแพงนะเพื่อน แค่พอใช้ได้ก็พอนะเพื่อน ถ้าซื้อแพงเกินไปเราก็ไม่ค่อยมีเงินซื้อหลายถุงนะเพื่อน เพราะว่าเราต้องใช้หลายแปลงนะเพื่อน ใส่สองรอบก็หลายถุงเหมือนกันเพื่อน อันนี้ซื้อมา11ถุงก่อนนะเพื่อนรอบแรก รอบสองก็ต้องซื้ออีก อันนี้ลองใส่ดูก่อน11ถุงเพื่อน เราใส่รอบแรกก็ใส่ธรรมดาเนาะสูตรธรรมดาสูตร16สูตร16อะไรวะสูตร16 8 4 5 16สูตร18 4 5น้องเพื่อน สูตร18 4 5ใส่ข้าวรอบแรกเนาะเราซื้อเอามาใส่ข้าว ใส่หวานนาข้าวน้องเพื่อน ให้หญ้าวัวเสร็จตัดหญ้าเสร็จก็ ไปซื้อปุ๋ยน้องเพื่อนกลับมานี่เพิ่งกลับมาถึงบ้านกำลังยกปุ๋ย มาวางกับ ที่ร่มๆนิดหนึ่งแล้วว่ากลัวฝนตกน้องเพื่อนตอนนี้เรายังไม่หว่านน้ำยังเยอะอยู่ เปิดน้ำออกนิดหนึ่งก่อนค่อยเอาไปหว่านน้องเพื่อน ใช้สูตรธรรมดาน้องเพื่อนไม่ใช่ใช้ ราคาแพงเพราะว่าเรา ใส่สองรอบก็ต้อง ใส่หน้าหลายแปลงน้องเพื่อน ถ้าใส่สูตรสูงกว่านี้แพงกว่านี้ก็ต้องใช้ทุนเยอะเกินไปน้องเพื่อน หว่านนิดๆหน่อยๆเพื่อน น้ำเยอะใส่นิดๆหน่อยๆก็ได้เพื่อนเพราะว่าปุ๋ยมันจะละลายไป ทั่วนาเนาะ ถ้าน้ำไม่ค่อยมีก็อาจจะต้องใช้เยอะกว่านี้เนาะ ปีนี้น้ำมาเร็ว ประมาณ 2-3 วันแล้วก็เอาไปหว่านเนาะ เมื่อวันก่อนน้องเพื่อนหว่านไปแล้ว ที่หนึ่งน้องเพื่อน ให้คนไปหว่านให้น้องเพื่อนเราไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมเนาะตอนหว่าน ตอนนี้ก็จะไปหว่าน นาอีกที่หนึ่งน้องเพื่อน ยังมีอีก2ที่ วันก่อนก็หว่านหมดน้องเพื่อนเราต้องไปซื้อมาใหม่นะวันนี้ นาอีกแปลงหนึ่งยังเปิดน้ำออกยังไม่พอดีน้องเพื่อน เอาน้ำออกนิดหนึ่งก่อนจะเอาไปหว่าน เราไม่ได้ขับรถเข้าไปในเมืองเนาะเป็นร้านอยู่นอกเมืองเนาะเพื่อน จะมีร้านขายปุ๋ยอยู่แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าร้านตัวในตัวเมืองจะราคาเหมือนกันหรือเปล่า เราไม่ได้เข้าไปถึงตัวเมืองเนาะเพื่อน ว่าเราใช้รถคันเก่าเนาะเพื่อน ขับเข้าไปเขาไม่กล้าขับเข้าไปเพราะว่ารถเยอะเนาะ ขับยากนิดหนึ่ง เราขับแค่บ้านนอกบ้านนอกเพื่อน แถวนอกเมืองก็มีร้านขายปุ๋ยเหมือนกันเนาะเพื่อน ใกล้ๆเนาะไม่ได้ไปไกล ขับใกล้ๆแถวนี้ร้านแถวนี้เนาะ ใกล้ๆหมู่บ้าน ตามบ้านนอกเราทุกวันนี้ก็มีร้านขายปุ๋ยแล้วเพื่อน ซื้อมา11ถุงรอบ2ซื้อมาใส่อีกแปลงหนึ่งเนาะอีกแปลงวันก่อนก็ใส่ประมาณ8ถุง นาก็ประมาณ8ไร่16ไร่เนาะเพื่อน16ไร่ ใส่ไป8ถุง แต่ก็ไม่หมดเนาะเพื่อน เราไม่ได้ใส่เยอะเพื่อน ใส่นิดๆหน่อยๆ บางคนก็อาจจะใส่เยอะเนาะ แล้วแต่บางแปลงก็สวยแล้วก็ไม่ได้ใส่เยอะเนาะ บาง แปลงก็ไม่ค่อยสวยเราก็อาจจะใส่เยอะนิดนึง เราหว่านเองไม่เป็นเพื่อนต้องจ้าง <laughs> คนอื่นให้ไปหว่านเนาะพูดไม่ถูก ต้องจ้างคนอื่นให้ไปหว่านให้ จ้างคนใกล้ๆบ้านแถวนี้เนาะ ทั้งค่าปุ๋ยทั้งค่าคนหว่านอีกก็เยอะเหมือนกันเนาะเพื่อนลงทุนไปเยอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเราด้วยเพื่อน จะได้นำบรรยากาศ บ้านนอกของเรา มาให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ตอนนี้เป็นเวลากลางวันเนาะเพื่อน ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วเพื่อนเรากลับมาจาก ซื้อปุ๋ยในเมืองเนาะเพื่อนตอนนี้ ยกปุ๋ยลง มาวางไว้ในร่มเนาะเพื่อนเสร็จแล้วเนาะเพื่อน ประมาณ11ถุงเนาะเพื่อนซื้อมา ปุ๋ยก็แพงนิดหนึ่งเนาะเพื่อนเราซื้อแบบธรรมดาเนาะเพื่อนไม่ได้ซื้อแพงมากเพราะว่า ต้องใส่หลายรอบเลยต้องซื้อ ถูกนิดหนึ่งเนาะไม่ต้องซื้อราคาแพงนะเพื่อน แค่พอใช้ได้ก็พอนะเพื่อน ถ้าซื้อแพงเกินไปเราก็ไม่ค่อยมีเงินซื้อหลายถุงนะเพื่อน เพราะว่าเราต้องใช้หลายแปลงนะเพื่อน ใส่2รอบก็หลายถุงเหมือนกันเพื่อน อันนี้ซื้อมา11ถุงก่อนนอนเพื่อนรอบแรก รอบ2ก็ต้องซื้ออีก อันนี้ลองใส่ดูก่อน11ถุงเพื่อน เราใส่รอบแรกก็ใส่ธรรมดาเนาะสูตรธรรมดาสูตร16สูตร16อะไรวะสูตร16 8 4 5 16สูตร18 4 5น้องเพื่อน สูตร18 4 5ใส่ข้าวรอบแรกเนาะเราซื้อเอามาใส่ข้าว ใส่หวานนาข้าวน้องเพื่อน ให้หญ้าวัวเสร็จตัดหญ้าเสร็จก็ ไปซื้อปุ๋ยน้องเพื่อนกลับมานี่เพิ่งกลับมาถึงบ้านกำลังยกปุ๋ย มาวางกับ ที่ร่มๆนิดหนึ่งแล้วว่ากลัวฝนตกน้องเพื่อนตอนนี้เรายังไม่หว่านน้ำยังเยอะอยู่ เปิดน้ำออกนิดหนึ่งก่อนค่อยเอาไปหว่านน้องเพื่อน ใช้สูตรธรรมดาน้องเพื่อนไม่ใช่ใช้ ราคาแพงเพราะว่าเรา ใส่2รอบก็ต้อง ใส่หน้าหลายแปลงน้องเพื่อน ถ้าใส่สูตรสูงกว่านี้แพงกว่านี้ก็ต้องใช้ทุนเยอะเกินไปน้องเพื่อน หว่านนิดๆหน่อยๆเพื่อน น้ำเยอะใส่นิดๆหน่อยๆก็ได้เพื่อนเพราะว่าปุ๋ยมันจะละลายไป ทั่วนาเนาะ ถ้าน้ำไม่ค่อยมีก็อาจจะต้องใช้เยอะกว่านี้เนาะ ปีนี้น้ำมาเร็ว ประมาณ 2-3 วันแล้วก็เอาไปหว่านเนาะ เมื่อวันก่อนน้องเพื่อนหว่านไปแล้ว ที่หนึ่งน้องเพื่อน ให้คนไปหว่านให้น้องเพื่อนเราไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมเนาะตอนหว่าน ตอนนี้ก็จะไปหว่าน นาอีกที่หนึ่งน้องเพื่อน ยังมีอีก2ที่ วันก่อนก็หว่านหมดน้องเพื่อนเราต้องไปซื้อมาใหม่นะวันนี้ นาอีกแปลงหนึ่งยังเปิดน้ำออกยังไม่พอดีน้องเพื่อน เอาน้ำออกนิดหนึ่งก่อนจะเอาไปหว่าน เราไม่ได้ขับรถเข้าไปในเมืองเนาะเป็นร้านอยู่นอกเมืองเนาะเพื่อน จะมีร้านขายปุ๋ยอยู่แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าร้านตัวในตัวเมืองจะราคาเหมือนกันหรือเปล่า เราไม่ได้เข้าไปถึงตัวเมืองเนาะเพื่อน ว่าเราใช้รถคันเก่าเนาะเพื่อน ขับเข้าไปเขาไม่กล้าขับเข้าไปเพราะว่ารถเยอะเนาะ ขับยากนิดหนึ่ง เราขับแค่บ้านนอกบ้านนอกเพื่อน แถวนอกเมืองก็มีร้านขายปุ๋ยเหมือนกันเนาะเพื่อน ใกล้ๆเนาะไม่ได้ไปไกล ขับใกล้ๆแถวนี้ร้านแถวนี้เนาะ ใกล้ๆหมู่บ้าน ตามบ้านนอกเราทุกวันนี้ก็มีร้านขายปุ๋ยแล้วเพื่อน ซื้อมา11ถุงรอบ2ซื้อมาใส่อีกแปลงหนึ่งเนาะอีกแปลงวันก่อนก็ใส่ประมาณ8ถุง นาก็ประมาณ8ไร่16ไร่เนาะเพื่อน16ไร่ ใส่ไป8ถุง แต่ก็ไม่หมดเนาะเพื่อน เราไม่ได้ใส่เยอะเพื่อน ใส่นิดๆหน่อยๆ บางคนก็อาจจะใส่เยอะเนาะ แล้วแต่บางแปลงก็สวยแล้วก็ไม่ได้ใส่เยอะเนาะ บาง แปลงก็ไม่ค่อยสวยเราก็อาจจะใส่เยอะนิดนึง เราหว่านเองไม่เป็นเพื่อนต้องจ้าง <laughs> คนอื่นให้ไปหว่านเนาะพูดไม่ถูก ต้องจ้างคนอื่นให้ไปหว่านให้ จ้างคนใกล้ๆบ้านแถวนี้เนาะ ทั้งค่าปุ๋ยทั้งค่าคนหว่านอีกก็เยอะเหมือนกันเนาะเพื่อน ลงทุนไปเยอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเราด้วยเพื่อน จะได้นำบรรยากาศ บ้านนอกของเรา มาให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆครับ